ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมาส่งงานนะครับรีวิวส่งงานนะครับเนาะหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับวันนี้ส่งงาน3กระบอกนะครับเนาะรีวิว ก่อนส่งนะครับ นี่ครับเบอร์โทร ID Line ติดต่อนะครับเนาะ ถ้าลูกค้าท่านไหนพี่น้องท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้นะครับ 0812815459 นะครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับ 0812815459 นะครับ ครับกระบอกแรกนะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ คุณนิเทศนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเนาะ นี่สั่งเป็น ทรงกำคอนะครับมีแก้มนะครับเนาะมีแก้มนะครับ แก้ม ลูกค้าก็จะสั่งไอ้ red dot นะครับขาจับ red dot แล้ว red dot นะครับ red dot ก็ยังไม่มานะครับตัวนี้เนาะ ครับ ก็ ถ้ามาก็พร้อมส่งให้ลูกค้าเลยนะครับเนาะสำหรับคุณนิเทศนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับเนาะ นี่ปิดท้ายอลูมิเนียมนะครับหนา3 มิลนะครับ ครับ ตัวนี้จะหลังออกจะตรงๆนิดหน่อยนะครับเนาะสำหรับเล็ง red dot นะครับ กระบอกนี้นะครับเนาะ ลาย checker ตรงคอเหมือนเดิมนะครับ กระโจมมือเหมือนเดิมนะครับเนาะโจมมือก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครอบไกก็จะเป็นครอบไกสแตนเลสนะครับ ครับ โจมมือเน้นๆนะครับลาย checker นะครับเนาะลึกๆเลยนะครับเนาะ ครับ เพียวๆนะครับสำหรับตรงคอนะครับเนาะนี่นะครับ จับง่ายกระชับมือนะครับ ต <coughs> รงคอนะครับเนาะ นิ้วชี้พาดกงไกด้านนอกได้สบายนะครับเนาะสำหรับตอนเล็งนะครับ <coughs> ครับ นี่ลูกค้าสั่งเป็น ออปชั่นพิเศษนะครับวันนี้จะเป็นปีก Super Roller นะครับเนาะตัวนี้แบบ super lean นะครับเนาะ บอกนี้นะครับ Super Roller ความกว้างของปีก Super Roller ก็จะอยู่ที่ประมาณ45เซนนะครับตัวนี้เนาะ ครับ ยางที่แถมไปก็จะเป็นยางสีม่วงนะครับ14มิลรูใน3มิลนะครับ เชือกคอมมานโดนะครับเนาะเชือกเกี่ยวลูกดอกนะครับเนาะตัวนี้นะครับเหนียวๆนะครับ เป็นรางฝังทองเหลืองนะครับกระบอกนี้นะครับเนาะรางฝังทองเหลืองนะครับ จะเป็นไม้แดงทั้งลำนะครับเนียนๆเลยนะครับสำหรับไม้แดงนะครับเนาะ ครับไม้แดงทั้งลำนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ ชักอยู่ที่65นะครับลูกค้าสั่งนะครับ ชัก65ที่เหลือทิ้งปลายก็ประมาณ25นะครับ ทิ้งปลาย25นะชัก65นะครับ <coughs> ก็จะเป็นใส่แบบขาจับท่อนะครับเนาะกระบอกนี้นะครับ ก็รอ red dot นะครับ red dot มาแล้วก็ติดตั้งหูกวินนะครับคือว่าลูกค้ามีสายสะพายอยู่แล้วนะครับ ก็ยังติดตั้งหูกวินนะครับเนาะ กระบอกนี้นะครับ ครับ เหลืออีก2อย่างนะครับก็พร้อมส่งให้ลูกค้าเลยนะครับเนาะ สำหรับคุณนิเทศก็โอนมาให้เรียบร้อยนะครับ กระบอกนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 6,000 บาทนะครับ กระบอกนี้นะครับเนาะ ปีก Super Roller แบบ super lean นะครับเนาะ ครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งได้นะครับนี่ครับ ออปชั่นพิเศษนะครับ แรงๆเลยนะครับเนาะ Super Roller เวลายิงค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับลูกนะครับเนาะถ้าติด red dot เข้าไปก็แม่นยำมากนะครับ สำหรับ Super Roller นะครับเนาะ <coughs> ลูกค้าเชียงรายก็ใช้ไป2กระบอกนะครับ 2-3 กระบอกนะครับก็การันตีความแม่นยำมานะครับเนาะ สำหรับลูกค้านะครับเนาะ ที่ส่งไปจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ กระบอกนี้ก็จะส่งไปกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับเนาะ ครับ Super Roller แบบมินินะครับ กระบอกนี้นะครับเนาะ ชัก65ทิ้งปลาย25นะครับ ความยาวรวมก็ประมาณไม่เกิน140นะครับความยาวรวมตั้งแต่พันท้ายไปหาปลายรางนะครับ <coughs> กระบอกต่อไปนะครับ อันนี้สำหรับคุณ ลูกค้าจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ ครับ กระบอกนี้นะครับเนาะ ก็จะจัดส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับเนาะสำหรับกระบอกนี้นะครับ จะเป็น2ระบบนะครับ ตัวนี้จะเป็น2ระบบของไอ ตัวรางก็จะเป็นของรางช่างคิวนะครับกระบอกนี้นะครับ ครับยิงได้ลูกเหล็ก5มิลนะครับเนาะ เป็นราง K1 รุ่นใหม่นะครับของช่างคิวนะครับเนาะ ก็ความแม่นยำค่อนข้างจะสูงนะครับกระบอกไอ้นี้นะครับเนาะ สำหรับยิงลูกเหล็ก5มิลนะครับเนาะ test แล้วนะครับเนาะ ครับ คือว่า ลูกเลื่อนตัวนี้ค่อนข้างที่จะกระชับมากเลยนะครับเนาะกระชับกับตัวรางนะครับทำให้เวลายิงลูกค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับเนาะ ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับเนาะ ครับ สามารถใส่ลูก5มิลได้ถึงประมาณ10ลูกนะครับตัวนี้เนาะ ครับ ไอตอนเช้าผม test ได้ยิงใส่ลูกไปประมาณ3ลูกนะครับเนาะ แม่นยำนะครับ ครับเข้าเป้า แม่นๆเลยนะครับเนาะยิงไม่ว่าจะยิงระยะใกล้ระยะไกลนะครับเนาะ สำหรับราง K1 รุ่นนี้นะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ก็จะมีกระบอกพันสายแถมไปนะครับเนาะลูกดอก1ลูกนะครับแล้วก็ลูกเหล็กแถมไปนะครับเนาะครับยางนะครับ ตัวนี้จะเป็น roller เปลือยนะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะ roller เดี่ยวนะครับ จะเป็นปีกสแตนเลสนะครับครับ ใช้งานดีนะครับเนาะสำหรับรางตัวนี้นะครับเนาะครับ สามารถยิงปลาได้นะครับถ้าไม่ยิงไอ้ ลูกเหล็กนะครับก็สามารถเปลี่ยน ตัวสไลด์ออกได้นะครับเนาะครับก็ยางก็สามารถลอดรูตรงนี้ได้นะครับครับเปลี่ยนได้นะครับเอาตัวสไลด์ออกนะครับครับ ครับ เป็นไก Easy Lock นะครับเนาะ นี่ครับ มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเนาะ ครับก็ลืมบอกไปนะครับกระบอกแรกก็จะเป็นไก Easy Lock เหมือนกันนะครับเนาะตัวนี้นะครับ ก็มาจากของช่างคิวนะครับเนาะครับสำหรับไกตัวนี้นะครับ กระบอกนี้ก็จะเป็นไอ ทรงกำคอนะครับก็เป็นท้ายไม้แดงนะครับกระบอกนี้เนาะ มีแก้มทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับเนาะ แก้มก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ3กระบอกเนาะ ครับนี่นะครับ ลาย checker ตรงคอกระโจมมือนะครับ เน้นนะครับลึกๆนะครับเนาะกันลื่นได้นะครับเนาะครับ ครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้ เชียงรายนะครับเชียงของนะครับก็ เน้น เอาไปแบบ เฝ้าไร่เฝ้าสวนนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับเนาะ ไล่หนูไล่แมวไล่อะไรนะครับเนาะครับ กระบอกนี้นะครับ ไม่เน้นยิงปลานะครับเนาะ สำหรับกระบอกนี้นะครับเนาะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,300 นะครับ ครับกระบอกนี้นะครับเนาะ 3,300 นะครับเนาะ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสำหรับ ไอ้2ระบบตัวนี้นะครับเนาะ2ระบบใช้งานดีครับใช้งานดีนะครับเนาะ สำหรับรางตัวนี้นะครับ2ระบบ <coughs> ความแม่นยำใช้ได้เลยนะครับความแม่นยำนะครับ ถ้า 100% ก็เข้าเป้าประมาณ 90% นะครับสำหรับ รางตัวนี้นะครับ ครับราง K1 ครับ <coughs> ครับสำหรับกระบอกต่อไปนะครับตัวนี้ก็คุณสายชนนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับเนาะ ก็สั่งนะครับกระบอกนี้นะครับเนาะ ครับก็ทักมาก็อยากได้กำคอล่องนิ้วนะครับเนาะ ครับในเวอร์ชั่นของช่างนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับกำคอล่องนิ้วนะครับ ครับ กระโจมมือก็ยังมีเพิ่มลาย checker มาเหมือนเดิมนะครับเนาะ แต่ตรงคอนี่ก็จะมีร่องนิ้วนะครับก็เลยไม่มีลาย checker นะครับเนาะ อย่าเพิ่มตรงร่องนิ้วเข้ามานะครับเนาะครับ ครอบไกสแตนเลสเหมือนเดิมนะเนาะครับ บอกนี้นะครับ ปิดท้ายอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะครับ ครับแก้มคล้ายๆกันนะครับมีสองฝั่งเหมือนกันแก้มนะครับ นี่จะเป็นเล็งรางเหมือนกันนะครับเนาะเล็งรางนะครับ เป็นฝั่งทองเหลืองนะครับเนาะเป็นไม้แดงทั้งลำนะครับครับ เนียนๆเข้มๆนะครับสำหรับ กระบอกนี้นะครับเนาะ ชักอยู่ที่69เซนนะครับ ทิ้งปลายประมาณ เกือบ40นะครับแล้วก็เป็นปีกไอ้ ค้างคาวนะครับแบบรูสไลด์นะครับ ครับเสริมยางได้นะครับใส่ยางได้5เส้นนะครับครับ ยางที่แถมไปก็เป็นยางสีม่วงนะครับ14มิลรูใน3มิลนะครับ ครับ สนใจไม้แดงก็จะได้ประมาณลักษณะนี้นะครับเนาะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สั่งได้นะครับ ครับกำคอล่องนิ้วนะครับ ก็มาอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับเนาะ ครับกำคอล่องนิ้วนะครับ ครับ เพียวๆนะครับเนาะแต่ละกระบอกนะครับเน้นเพียวๆลดน้ำหนักนะครับไม่หนักเกินไปนะครับเพราะว่าไม้แดงมีน้ำหนักที่เยอะอยู่แล้วนะครับเนาะ ครับสำหรับไม้แดงนะครับต้องลดน้ำหนักให้ มากที่สุดนะครับเนาะ ครับ ลดน้ำหนักแล้วก็ต้องแข็งแรงด้วยนะครับสำหรับไม้แดงนะครับ ครับฝากผลงานด้วยนะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ ถ้ามีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจ สเปคไหนก็สั่งได้นะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ นี่ครับ 0812815459 นะครับหน้าไม้เชียงรายช่างมณเฑียรนะครับเนาะครับผม ครับ ตัวนี้จะเป็นเคลือบ แลกเกอร์นะครับแลกเกอร์เงานะครับเนาะ ตัวนี้นะครับแลกเกอร์เงาครับก็ทำสีเพิ่มความเข้มขึ้นมานะครับ ลายไม้ก็จะโชว์เหมือนเดิมนะครับเนาะ ลายไม้โชว์เหมือนเดิมนะครับสำหรับลายไม้แดงนะครับ ถ้าเป็นประดู่ลายเสือก็ถ้า ทำสีแบบนี้ก็ลายเสือก็โชว์เหมือนเดิมนะครับเนาะแต่มันจะมีความเข้มขึ้นมานะครับสำหรับทำสีแบบนี้นะทำสีเพิ่มความเข้มขึ้นมานะครับ ลาย checker ก็จะดูเข้มขึ้นมานะครับสำหรับ ครับ การทำสีนะครับเนาะครับเคลือบเงาไปอีกทีนะครับเนาะครับ ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ